สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การทำวีซ่า คู่หมั้น อเมริกาหรือวีซ่า เค วัน นะคะ ในขั้นตอนแรกต้องทำอะไรยังไง อันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ที่ แตกต่างกันออกไปในแต่ละปีแต่ละปีก็แล้วแต่ เขาจะอัปเดตมายังไง อันนี้จะมาเล่าถึง อัปเดตปัจจุบันนะคะ ในขั้นตอนแรกคือ กฎเกณฑ์การทำวีซ่าคู่หมั้นคือเราต้องเจอกัน ก่อนยื่นเรื่องภายในสองปีนะคะ ไม่ใช่ว่าเราต้องรู้จักกันสองปีขึ้นไปเราถึงจะยื่นเรื่องได้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็จะมีหลายหลายหลายๆคนที่เข้าใจผิด คิดว่าเราต้อง เจอกันก่อนสองปี ไม่ใช่นะคะ คือหมายถึงเราเจอกัน หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ หนึ่งเดือน สองเดือน ก็ยื่นเรื่องได้นะคะ คือเราต้องเจอกันตัวเป็นๆก่อน ภายในสองปีก่อนยื่นเรื่อง ก็เข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็ ข้อที่สอง คนที่ยื่นเรื่อง ยื่นเรื่องต้องเป็น American Citizen นะคะ ค่ะ ก็มาเริ่มเลยนะคะ คนที่ยื่นเรื่องจะเป็น American Citizen คือแฟนเราก็จะยื่นทางฝั่งอเมริกา เขาจะเป็นคนยื่น เป็นคนเริ่มยื่นฝั่งนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบสาม หน้า ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของคู่หมั้นของเรา แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเรา ในข้อมูลส่วนตัวของเรา เราไม่จำเป็นต้อง เป็นลายมือของเรานะคะ ให้แฟนเราเป็นคนพิมพ์เป็นคนเขียนลงไปได้เลยนะคะ เราแค่บอก บอกแฟนเราว่าตรงนี้ข้อมูลส่วนตัวของเราอย่างนั้นอย่างนี้ ส่วนตัวก็แฟนเป็นคนใช้พิมพ์นะคะ ใช้คอมพิวเตอร์พิมพ์ไปได้เลย ขอแนะนำตรงนี้นะคะ ข้อ สี่สิบเก้า เอ ที่ เป็นที่อยู่ของเราที่เป็นภาษาไทยนะคะ แนะนำว่าให้ลง รายละเอียดที่ชัดเจนไม่ผิดนะคะ ตรงนี้ให้มันชัดเจน เพราะว่า หลังจากที่ เคสเรา เอฟ ฮูป แล้วนะคะ เขาจะส่งจดหมายฉบับนี้นะคะ เอกสาร ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ นี้ส่งไปให้เราที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเรา กรอกที่อยู่ไม่ถูกต้อง เราก็จะไม่ได้รับ ข้อมูลฉบับนี้นะคะ ก็ หลายคนก็ถามว่า ในขั้นตอนแรก ทางคู่หมั้นของเราต้องส่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะมีส่วนตัวก็จะมี ทุกอย่างที่คู่หมั้นของเรามีนะคะ คือข้อมูลส่วนตัวของเขา พาสปอร์ต รูปถ่าย แล้วก็ ใบทะเบียนสมรสอะไรของคนเก่า ใบยงใบหย่าส่งไปให้หมดเลยนะคะ ในขั้นตอนแรก ของ ของแฟนเรานะคะ ของคู่หมั้นของเรา แล้วก็ ของเราก็จะมีรูปถ่ายสองคูณสองนิ้วแบบนี้นะคะ ส่งไฟล์ไปให้คู่หมั้นของเราปริ้นเอาได้เลยนะคะ ส่งไฟล์ ไม่จำเป็นต้องส่งตัวจริงไปแบบนี้นะคะ ส่งไฟล์ให้เขาปริ้นออกมาเอา แล้วก็จะมีรูปถ่ายแบบนี้นะคะ ที่คู่หมั้นของเราปริ้นส่งไปแนบไปด้วย แล้วก็จะเป็นข้อมูลทางอีเมลนะคะ ข้อมูลคุยกันทางอีเมลต่างๆ นี่ค่ะ แฟนก็ส่งไปด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปถ่ายบางส่วนนะคะ ที่คู่หมั้นเราส่งไป ก็จะมี Western Union นะคะ แล้วก็มีของขวัญที่เขาส่งไปให้เราที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือจดหมายแสดงเจตนาความจำนงที่เราจะแต่งงานกันภายใน เก้าสิบ วันหลังจากที่เราได้รับวีซ่าแล้วเดินทางมาถึงอเมริกานะคะ อันนี้คือสำคัญมากนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือคู่หมั้นของเราส่งไปแค่ใบเดียวนะคะ ส่งไปแค่ใบเดียวไม่จำเป็นต้องส่งไปสองใบนะคะ อันนี้คือส่งไปใบเดียว เดี๋ยวก็เขาก็จะเซ็นชื่อเขาตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยากเพื่อความชัวร์ส่งไปคนละใบสองใบก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ส่วนตัวก็ส่งไปแค่ใบเดียวนะคะ แล้วก็หลักฐานต่างๆนะคะ หลักฐานที่เราเจอกันที่ไหนอะไรได้ยังไง แฟนก็เขียนอธิบายไปนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อไป ทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ ที่แฟนส่งแนบไปด้วย ในขั้นตอนแรกแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะคะ หลังจากนี้ไปหลังจากที่คู่หมั้นของเราส่งไปแล้ว เราจะได้อะไรต่อไป หรือว่าเราต้องทำอะไรต่อไป เราก็ถ้าใครมีเวลานะคะ ใครมีเวลาก็สามารถไปรับวัคซีนต่างๆไว้ได้เลยนะคะ ก็จะมีหลายเข็มอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเว้นระยะเวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวก็ไปรับวันตรวจสุขภาพวันเดียวนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกอะไรต่างๆ ก็ไปรับวัคซีนวันเดียวกันพร้อมกับวันตรวจสุขภาพก็ได้นะคะ ก็มีปัญหาอะไรนะคะ หลังจากนี้ก็หลังจากที่คู่หมั้นของเราส่งเอกสาร ไปแล้วก็รอประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้ เอกสารชุดนี้มานะคะ เอ็น โอ เอ วัน หรือแบบฟอร์ม ไอ เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ ตรงหัวข้อตรงนี้เลยนะคะ ข้างบน ก็จะเป็น ใบแจ้งให้เราทราบว่าเขาได้รับเคสของเราแล้ว แล้วก็จะมีจำนวนเงินตรงนี้ แล้วก็ดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ ชื่อของเรา นามสกุลเรา วันเดือนปีเกิด เช็คดูว่า ถูกต้องไหมนะคะ ในส่วนตรงนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ศูนย์ไหนก็ดูตรงนี้นะคะ ดับเบิลยู เอ ซี นี่ตรงนี้จะเป็นศูนย์เลยนะคะ เราอยู่ศูนย์ไหนก็ดูได้จาก ภาษาอังกฤษข้างหน้าสามตัวนะคะ เราก็สามารถเอาตัวเลขนี้ทั้งหมดไปเช็คในเว็บไซต์ได้นะคะว่าเคสเรา ไปไหนถึงไหนแล้วนะคะ ก็จะมีบอก บอกเราเป็นระยะระยะนะคะ หลังจากนี้ก็หลังจากได้ เอ็น โอ เอ วัน แล้วทำอะไรต่อในส่วนตัวของเราสำหรับบางคนที่มีเวลาว่างนะคะ มีเวลาว่างเยอะก็สามารถทำแฟ้มเอกสารได้เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่ต้องรีบเวลา เวลาได้รับ เอ็น โอ เอ ทู แล้วเราจะไม่มีเวลาเลย เพราะว่ามันเหมือนกับอะไรทุกอย่างมันจะ ยุ่งเหยิงไปหมด เราจะไม่มีเวลาทำเลยนะคะ ข้อขอแนะนำว่าเรามีเวลาว่างๆในช่วงที่เรารอ เอ็น โอ เอ ทู เราทำ เอกสารความสัมพันธ์ไว้เลยนะคะ จะให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือของเราทำ เป็นภาพถ่ายก็แคปหน้าจอมานะคะ ก็ไปปริ้นที่ร้านก็มีเวสเทิร์นยูเนียนอะไรต่างๆ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็ มีอะไรก็ เอาออกมาให้หมดนะคะ ถ้าใครมีเยอะก็ทำเป็นแผ่นเป็นเล่มเป็นเล่มมานะคะ อันนี้ก็ ข้อความแชท ข้อความแชท ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็แคปมานะคะ แคป แนะนำว่าไม่ต้องแคปหมดทุกวันที่นะคะ เลือกเอาแค่เดือนละวันสองวันพอ ถ้าเอาหมดนี่คือสี่เล่มห้าเล่มก็คือไม่ไหว นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะ แคปมานะคะ ทำเป็นเล่ม แล้วก็อันนี้คือ Facebook ก็แคปหน้าจอมาเหมือนกันนะคะ ข้อความที่เราแท็ก ข้อความที่เราคุยกันต่างๆ รูปภาพอะไรแท็กหากันก็ทำเป็นเล่มออกมานะคะ เราจะได้เวลานั้นเวลาเราได้ เอ็น โอ เอ็น โอ เอ ทู แล้วเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่น ส่วนตัวทั้งหมดก็ทำในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะ คือไปที่ร้านแค่ปริ้นแค่นั้นเองก็ประหยัดประหยัดรายจ่ายไปเยอะนะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ลิงก์ Facebook สอบถามมาได้ว่าทำภาพถ่ายทำเป็นเล่มทำยังไงก็ สอบถามมาได้ก็ หลายคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ ก็รอในช่วงนี้ก็รอ เอ็น โอ เอ ทู นะคะ เอ็น โอ เอ ทู ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนตัวก็รอ เอ็น โอ เอ ทู อยู่ สองเดือน เกือบสามเดือนนะคะ เกือบสามเดือนได้หลังจาก เอ็น โอ เอ วัน เกือบสามเดือนได้รับจดหมาย เอ็น โอ เอ ทู นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จดหมาย เอ็น โอ เอ วัน กับ เอ็น โอ เอ ทู นี้จะส่งไปที่บ้านแฟนเราที่อเมริกานะคะ แล้วก็ให้เขาส่งอีเมลมาให้เรา เราค่อยมาปริ้นเอาที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เอ็น โอ เอ ทู หมายถึงเคสเรา แอปพูฟแล้วนะคะ ใน ระหว่างนี้คือเราจะต้องดำเนินการแล้วนะคะ เราจะ อยู่เฉยไม่ได้แล้ว คือหลังจากที่เราได้ เอ็น โอ เอ ทู แล้วเราจะทำอะไร เราต้องไปขอใบรับรองโสดค่ะ ขอใบรับรองโสดกับใบเกิดนะคะ ใครที่ยังไม่มีใบเกิด ใบเกิดสูญหายอะไรต่างๆ ก็ ไปขอที่อำเภอนะคะ ใบรับรองโสดต้องไปขอที่อำเภอที่ตามทะเบียนบ้านเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็ขอแนะนำว่าถ้าใครจะไปก็โทรไปก่อนนะคะ โทรสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรไปบ้าง เป็นพยงพยานอะไรต่างๆ บาง อำเภอก็ยุ่งยากเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้โทรไปก่อน บางอำเภอต้องเอาผู้ใหญ่บ้านกำนงกำนันต่างๆ บาง บางอำเภอก็เอาแค่เพื่อนไปก็แล้วแต่มันแตกต่างกันนะคะ ก็แนะนำว่าให้โทรไปก่อนนะคะ ก็ได้วันนั้นเลยนะคะ ประมาณ ห้า นาทีก็ได้มาจ่ายเพียง ยี่สิบบาทค่ะ สำหรับ ใบรับรองโสดนะคะ หลังจากนี้เราได้ใบรับรองโสดกับใบเกิดเราแล้ว เราก็ ไปขอใบรับรองความประพฤติเลยค่ะ ใบรับรองความประพฤตินี่เราจะขอได้ที่เดียวนะคะ คือที่กรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะคะ หลักฐานที่เราจะนำไปขอใบ รับรองความประพฤติมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี พาสปอร์ตเราพาสปอร์ตคู่หมั้นของเราแล้วก็ใบ เอ็น โอ เอ ทู แล้วก็ ใบรับรองโสดนะคะ แล้วก็ บัตรประชาชน นะคะส่วนตัวก็นำไป แค่นี้นะคะก็ได้แล้วก็ขอภายใน เขาก็จะถามว่าเราต้องการแบบด่วนหรือเปล่าแล้วก็แบบว่าเราเราก็บอกเขาว่าเราเอาแบบธรรมดานะคะไม่ด่วนก็คือจ่ายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะจ่ายเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ ภายในสองอาทิตย์ก็ได้มานะคะก็ขอแนะนำว่าไม่ต้องเอาแบบด่วนว่าแบบด่วนนี่แพงนะคะบางคน สองพัน สามพัน บาทได้ภายในวันนั้นก็ แนะนำว่ารอแค่สองอาทิตย์ก็ได้นะคะใบรับรองความประพฤติก็ไม่นานนะคะ ก็รอรอไปเพราะว่าเรารอ case number ก็เป็นเดือนอยู่แล้วก็รอ รอประมาณสองอาทิตย์ case number นี่รอเกือบเดือนนะคะบางคนรอเกือบสองเดือนก็มีนะคะ หลังจากที่เราได้ เอกสาร ใบเกิดกับใบรับรองโสดแล้วนะคะเราก็นำไปแปลนะคะสองใบนี่คือนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ นำไปแปล บางคนถามว่าต้องไปรับรองกงสุลไหมก็ไม่จำเป็นนะคะบางคนก็ แล้วแต่ความสะดวกสบายใจเอาที่สบายใจของแต่ละคนส่วนตัวก็แปลเฉยๆนะคะแค่ร้านรับรองการแปลแค่นั้นก็ไม่เป็นไรก็ผ่านมาได้นะคะใบโสดกับ ใบรับรองโสดกับใบเกิดนะคะแปลสองอย่าง ในส่วนที่ใครที่มีใบยงใบหย่าอันนี้ก็ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ข้อมูลใบหย่านี่คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาต้องแปลหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่มี ใบหย่านะคะก็ไป ค้นข้อมูลกับคนอื่นดูนะคะ หลังจากที่เราได้ใบโสดไปรับรอง การเกิดมาแปลเสร็จแล้วเรียบร้อยในช่วงนี้ก็คือรอ รอ case number นะคะรอ case number ในช่วงที่รอ case number นี่คือ ต้องให้ทางฝ่ายคู่หมั้นของเราส่ง แบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามสี่ แล้วก็ เอกสารสนับสนุน เอกสารการเสียภาษีต่างๆของคู่หมั้นของเราให้ส่งมาให้เราในช่วงนี้นะคะส่งมานี่ส่งมายังไงนะคะในเว็บไซต์หรือในบางคนที่บอกมาคือให้ส่งตัวจริงนี่คือ ส่งมาแบบทางอีเมลก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องส่งตัวจริงมาเพราะว่าถ้าส่งตัวจริงมา จะมีปัญหาคือล่าช้าแล้วก็บางคนก็ไม่ได้รับก็มีนะคะ ก็แล้วแต่บางคนเอาที่สะดวกสบายใจของแต่ละคนส่วนตัวก็ ส่วนตัวก็ให้คู่หมั้นส่งมาทางอีเมลนะคะ ให้เราไปปริ้นเอาแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามสี่ คือเอกสารการเงิน เอกสาร support เราของคู่หมั้นของเรานะคะ จะเป็นเอกสารการเงินส่วนตัวของเขา ให้เขากรอกมาส่งมา แล้วก็แบบฟอร์มการเสียภาษี Tax Return ดับเบิลยู ทู ต่างๆนะคะ ให้เขาส่งมาในช่วงนี้นะคะ เราก็ไปปริ้นออกมาทางอีเมลก็ได้นะคะ ทำเป็นเล่มออกมานะคะ ทำเป็นเอกสาร เอกสารที่ต่างๆนะคะ ที่ ที่เราทำเป็นเล่มเป็นเล่มแบบนี้ เอกสารความสัมพันธ์นี่คือเราจะถือไปในวันสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็เอกสารที่คู่หมั้นของเราส่งมาพวกเอกสารการเสียภาษี เอกสารแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามสี่ ต่างๆ คือเราจะถือไปในวันสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้คือไม่ต้องส่งแพ็กเกจสามไปนะคะ ที่เราจะส่งไปนะคะ ก็จะมีแค่สามอย่าง ในช่วงที่เรารอ case number นะคะแป๊บหนึ่งหาก่อน อืม อืม เอกสารที่ส่งไปเพื่อรับการสัมภาษณ์ก็จะมีแค่นี้นะคะ ส่งไปนี่ส่งไปทางอีเมลนะคะ ไม่ได้ส่งเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะเป็นส่งแบบเป็นเล่มทั้งหมด ส่งไปทางไปรษณีย์ บางคนก็สูญหาย บางคนก็ทางสถานทูตก็ไม่ได้รับ เขาก็เลยอัปเดตใหม่เป็นการส่งไปทางอีเมลแค่สามอย่าง สามใบแค่นี้เพื่อขอนัดรับวันสัมภาษณ์นะคะ ค่ะหลังจากนี้ไปที่เรารอ case number เนาะ จะมาเล่าต่อว่า รอ case number ช่วงรอ case number เราก็ทำเอกสารต่างๆ หลังจากที่เราได้ case number แล้วนะคะ ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ส่วนตัวก็ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะคะ ยี่สิบห้า วันหลังจาก เอ็น โอ เอ ทู ก็ได้ case number มานะคะ ก็จะได้มาในทางฝั่งคู่หมั้นของเรานะคะ ก็จะมีอีเมลส่งไปหาทางฝั่งคู่หมั้นของเราว่าเราได้ case number แล้วนะ แล้วคู่หมั้นของเราก็จะส่งต่อมาอย่างเราแล้วให้เราก็ไปปริ้นออกมานะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ นี่ case number นะคะ ส่งมาอย่างอีเมลปริ้นออกมาทางอีเมลเลยค่ะ ก็จะมี บี เอ็น เค จะขึ้นต้นด้วย บี เอ็น เค นะคะ หมายถึงเคสของเราส่งมาอย่างเมืองไทยแล้วนะคะ รอวันสัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่เราได้ case number แล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะทำอะไรนะคะ เราก็กรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ได้เลยนะคะ การกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ก็ขอแนะนำว่าให้กรอกอย่างละเอียดนะคะ ให้กรอกอ่านละเอียดอย่างละเอียดไม่ต้องรีบนะคะ บางคนรีบแล้วกรอกผิดพลาดไปนะคะ ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ให้กรอกอย่างละเอียด เพราะว่าถ้าเรากรอกไม่ละเอียดเรากดยืนยันกด submit ไปแล้วเราจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลตรงนั้นได้นะคะ ส่วนตัวก็กรอกในโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดู ใช้เครื่องนี้เลยค่ะ ใช้เครื่องนี้เครื่องเดียวทำทุกอย่างนะคะ ไปที่ร้านแค่ไปปริ้นเอกสารแค่นั้นเอง กรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ทำภาพถ่ายอะไรคือในโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เครื่องเดียวนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะคะ กรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกเยอะแยะมาก บางคนก็ไม่เหมือนกัน มันก็จะต่างกันนะคะ สำหรับข้อมูลแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน คำถามจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีที่อยู่นะคะ แล้วเขาก็จะให้เราลง พอเรากรอกกรอกไปแล้วก็จะมาเจอหน้าที่เราลงทะเบียนที่อยู่ แนะนำว่าให้กรอกอย่างละเอียดนะคะ ตรงนี้เพราะว่าในส่วนตรงนี้คือข้อมูลของเราตรงนี้คือหลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วคือเขาจะส่งวีซ่ามาให้เราถูกต้องตามที่อยู่ที่เราลงไว้ใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ใบนี้หลังจากที่เราตรวจเช็คว่าเราละเอียดแล้วนะคะ เราก็กดยื่นสมัครเซ็นชื่อ submit ไปนะคะ เราก็ปริ้นอย่าลืมปริ้นอันนี้มาด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะ submit ไปเนี่ย ปริ้นไอไอชำระค่าธรรมเนียมธรรมเนียมวีซ่าด้วยเงินสดที่ธนาคารเนี่ยค่ะ อย่าลืมปริ้นใบนี้มาด้วยนะคะ ก็จะมีเลขที่ใบเสร็จรับเงิน ถ้าไม่มีใบนี้คือเขาไม่นัดไม่ไม่รับชำระเงินนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารต้องปริ้นใบนี้มาด้วยนะคะ ในใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นั่นแหละค่ะ เรากรอกๆไปเราจะเจอเองหน้านี้ หน้านี้นะคะ ปริ้น ปริ้นออกมาเลยนะคะ จะมีสองใบนะคะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบที่เราต้องรายละเอียดที่เราไปลง ลงข้อมูลตรงนี้นะคะ จะมีสองใบคู่กัน ถือสองใบนี้ไปที่ธนาคารนะคะ เขาถึงจะ เขาถึงจะให้เราชำระเงิน จะอยู่ที่ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นะคะ เป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า มันก็อยู่ที่ค่าเงินณตอนนั้นนะคะ พอหลังจากที่เราไปจ่ายเงินเสร็จแล้วเราทำอะไรใช่ไหมคะ เราก็วันนั้นคือเราจะไม่สามารถล็อกอินได้นะคะใน ดี เอส หกสิบ เราต้องรอประมาณหนึ่งวันบ่ายวันรุ่งขึ้นนะคะ เราถึงจะสามารถล็อกอินนะคะ ล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไปล็อกอินเข้าไปใน ดี เอส หกสิบ ของเรา แล้วก็ไปปริ้นใบนี้ออกมานะคะ มันจะขึ้นโชว์หน้านี้เลยนะคะ แล้วก็ปริ้นใบหน้านี้ออกมานะ จะเป็นจะเป็นใบ confirmation นะคะ ดี เอส หกสิบ ปริ้นหน้านี้ออกมาที่มีบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเลยนะคะ ถ้าเราเข้าไป แล้วก็ใบ จี เอส ปริ้นออกมานะคะ จะอยู่ใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ แล้วก็สอง สองใบนี้จะอยู่ใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคะ ถ้าเรากรอกกรอกไปแล้วเราจะเจอนะคะ แล้วก็ใบนี้ ไปพิมพ์ใน Google นะคะ พิมพ์ใน Google แล้วก็ไปไอ้นี่ไปปริ้นออกมานะคะ ใบ ดี เอส สองพันหนึ่ง นะคะ ดี เอส สองพันหนึ่ง ก็จะเป็นข้อมูลอีเมลของเราที่อยู่ของเรานะคะ แล้วก็ case number กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์อะไร คือสามอย่างนี้คือเราจะส่งไปขอนัดวันสัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะส่งวันเราจะส่งสามอย่างนี้ไปได้ยังไง เราจะรู้รู้ได้ยังไงว่าวันไหนอะไรยังไง นั่นคือเราจะมี case number ของเราตรงนี้นะคะ case number ตรงนี้นะคะ เอาไปเช็คในเว็บไซต์ ถ้าเคสเราขึ้นคำว่า ready นะคะคำว่า ready ก็ไม่นานนะคะ หลังจากที่เราได้ case number ก็ไม่นานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะขึ้นคำว่า ready ก็ไม่นาน เราก็ส่งสามอย่างนี้ไปเลยค่ะ ส่งไปทางอีเมลนะคะ สแกน สแกนไฟล์สามอย่าง แปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ถ่ายรูปแล้วแปลงเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งไปทางอีเมลไปนัดวันสัมภาษณ์นะคะก็หลังจากที่เราส่งไปสามอย่างนี้แล้วก็รอประมาณหนึ่งอาทิตย์ บางคนก็ได้วันรุ่งขึ้นก็แล้วแต่บางเคสก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็รอสอง สาม สี่วัน บางคนก็หนึ่งอาทิตย์ ก็จะได้อีเมลตอบกลับกลับมานะคะ ตอนแรกเราจะได้อีเมลตอบกลับอัตโนมัติว่าเขาได้รับเอกสารสามอย่างของเราแล้วนะคะ แล้วเราจะได้อีเมลอีกอันนึงเป็นวันสัมภาษณ์ของเรานะคะตรงนี้ก็ปริ้นออกมานะคะ ปริ้นออกมาเพราะว่าต้องปริ้นไปในวันที่เราไปสัมภาษณ์นะคะ ต้องเป็นหลักฐานว่าเราได้วันสัมภาษณ์วันนี้นะ ค่ะหลังจากที่เราได้วันนัดสัมภาษณ์แล้วนะคะ เราก็โทรไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อขอนัดวันตรวจสุขภาพนะคะ ก็โทรไปนัดวันได้เลือกวันได้นะคะ เอาวันที่เราสะดวกนะคะ วันที่เราไม่มีประจำเดือนนะคะ คุณหมอก็จะถามว่าเราได้วันสัมภาษณ์หรือยังนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้วันสัมภาษณ์ เขาก็จะไม่ตรวจให้นะคะ ในการตรวจสุขภาพนี้นะคะ ใบตรวจสุขภาพเราจะถือไปทีเดียวพร้อมกันหมดในวันสัมภาษณ์ทีเดียวนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆนะคะ แต่ละคนก็ไม่ตายตัวนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่เท่ากันนะคะ ส่วนตัวก็ หมื่นสองพัน กว่าๆนี่ก็รวมวัคซีนไปด้วย สาม ตัวนะคะ ในวันนั้นคือรับวัคซีนไปด้วย สาม ตัว แล้วก็ตรวจสุขภาพอื่นๆ หมื่นสองพัน กว่าๆนะคะ ถ้าใครไม่มีใบตรวจสุขภาพในวันที่นัดสัมภาษณ์ เขาจะไม่สัมภาษณ์นะคะ คือข้อมูลต่างๆที่เราเตรียมไว้คือเราถือไปในวันสัมภาษณ์วันเดียวนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนตัวก็ทั้งหมดรวมขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สี่ เดือนกับอีก ยี่สิบสาม วันนะคะ ก็ใครที่กำลังยื่นเรื่องนะคะ ก็ขอให้รับข่าวดีนะคะ ใครที่กำลังรอ เอ็น โอ เอ วัน เอ็น โอ เอ ทู หรือรอ case number ต่างๆ ก็ขอให้รับข่าวดี ได้รับข่าวดีกันไวๆกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไปไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ